ดังไฟนึ่งหยังว่าซั่น นึ่งอันหัวหมูพี่น้องสิเอาไว้ถ้ายำให้ลูกกินนะหน้ากากดอกบ่แม่นหัวหมูใกล้สิได้ที่แล้วล่ะ จะทำยำนะคอยติดตามชมนะคะสิยำโอ้ยฮ้อนพี่น้องจะยำหัวหมูจะทำยำหัวหมูกินนะจ้าฝนก็ย่อยบ่ได้รินแฮงดอกเป็นรินย่อยๆพี่น้องใส่เตาฟืนอยู่ด้านนอกอะนะ <laughs> กะสุกทันอยู่ดอกก่อนฝนจะแห้งถ้าเป็นฝนแห้งแล้วถ้าฝนส่ำนี้บ่เป็นหยังใกล้ได้แล้วโอ้ยฮ้อนนี่ค่ะก็คือนึ่งเสร็จแล้วนะคะหั่นแล้วเรียบร้อยนะคะหน้ากากหมูนะคะนี่แล้วก็คนแจ่วอันนี้พี่น้องบ้านในคนดีหรอก <laughs> บ้านในเข้ากันอย่าเพิ่งหยิบปรุงนะคะเป็นแจ่วส้มแจ่วตาแดงพริกป่นนะคะอืมเขาอยากเฮ็ดยำเขาก็เอาพริกเฮ็ดยำได้เนาะพี่น้องเนาะแต่นี่เฮ็ดกินกับข้าวนี่พี่น้องอืมนะหิวข้าวก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ก่อนนะคะมันก็หลายอยู่อาจจะเหลือไว้เฮ็ดยำกินก็ได้เนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็คือหั่นได้หลายอยู่ค่ะนี่ก็โถบักใหญ่หนึ่งพุ่นละได้หลายค่ะได้หลายนะคะหอมค่ะหอมแจ่วพริกป่นนะคะบีบบักนาวใส่นะคะปรุงรสตามชอบนะคะนี่แหละค่ะหัวหมูนะคะที่ว่าหนึ่งนะคะนี่แซ่บพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆคือเก่าล่ะค่ะนี่แจ่วเขาก็คนจั่งซี้ใส่ข้าวคั่วจักหน้อยนะคะหอมต้นหอมหรืออหย่างก็ตามที่เขาใส่นะพี่น้องผักชีนะบอกมาน้ำลายแตกหิวข้าวแล้วเด้ <laughs> นี่พี่น้องนะมาแซ่บๆนำกันพี่น้องอืมใครอยากเฮ็ดยำก็เฮ็ดน้ำยำขึ้นก็ทรงเลยนี่พี่น้องนะแต่ตอนนี้ขอโทษครับบ่ได้เฮ็ดยำดอกหิวแล้วนะคะจวดจัดกินนำกันแซ่บๆนำกันพี่น้องจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมจ้านะคะหนึ่งหน้ากากหมูนะคะแล้วก็ทำน้ำจิ้มใครจะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะเออจิ้มแจ่วแบบนี้ก็ได้กินกับข้าวก็แซ่บเฮ็ดกับแกล้มก็ดีเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยความจริงใจนะคะเนาะบ๊ายบายค่ะเจอกันวิดีโอหน้านะคะแซ่บๆนัวๆสไตล์ครัวรุ่ยเราะทำง่ายกินง่ายแซ่บนัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสไตล์อาหารในครัวเรือนที่เรามีอยากทำกินก็จัดไปขอบคุณค่ะบ๊ายบาย